ช่วงนี้มาติดตามรู้ทันน้ำนะคะ วันนี้จะพาไปดูความคืบหน้าของบางระกำโมเดลว่าจะมีความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบการจัดการน้ำท่วมตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรู้ทันน้ำ Water Watchdog กลับมาพบกันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ บางระกำโมเดลเป็นคำที่ทุกคนคงคุ้นหูกันนะคะ เพราะที่นี่เป็นต้นแบบของการจัดการน้ำท่วม ตามนโยบายรัฐบาล โดยการนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ วันนี้ความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำตามแผนบริหารจัดการบางระกำโมเดลมีทุกด้านค่ะ ทั้งการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ ปริมาณน้ำตั้งแต่ต้นน้ำจากจังหวัดแพร่จนถึงจังหวัดพิษณุโลก มีการตรวจสอบคลองระบายน้ำ และการเตรียมการเข้าไปช่วยเหลือหากเกิดน้ำท่วม ทั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ อุปกรณ์การช่วยเหลือ และการเตรียมการด้านฟื้นฟูหลังน้ำลด ส่วนการขุดลอกคลองระบายน้ำและปรับปรุงประตูระบายน้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบางระกำโมเดล ขณะนี้ดำเนินงานไปกว่าร้อยละหกสิบสี่ ส่วนพื้นที่รับน้ำบึงขี้แร้งขุดลอกแล้วร้อยละสี่สิบห้า และสำหรับบึงตะเคลง บึงระมานอยู่ระหว่างการเสนอพิจารณารับราคา ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าการบริหารจัดการน้ำปีนี้จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นความพร้อมในการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอย่างนี้แล้ว ก็สบายใจได้นะคะว่าการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่กลางน้ำในปีนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยราชดำริวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปชมแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาทดแทนเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
ภายในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการหลวง มีการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้หลากหลายรูปแบบ โดยพิจารณาถึงความเหมาะสมกับการใช้งานเป็นสำคัญ และเป็นการพัฒนาคิดค้นเทคโนโลยีที่สามารถผลิตเองได้ภายในประเทศ ซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธาน และพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดมลพิษการทำลายสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นตัวอย่างและแหล่งความรู้แก่ประชาชนที่สนใจ นำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือน และประกอบธุรกิจของตนเอง กระทรวงพลังงานได้สนองแนวพระราชดำริด้วยการติดตั้งระบบเซลล์แสงอาทิตย์ ผลิตกระแสไฟฟ้าและพลังงานความร้อนเพื่อใช้ประโยชน์และเป็นต้นแบบภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในภูมิภาคต่างๆ อาทิ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนจิตรลดา
รอบรู้กับสบอชวันนี้ค่ะต้องฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่แถบภาคอีสานต้องวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้ดีนะคะเพราะขณะนี้บางพื้นที่เกิดฝนทิ้งช่วงแล้วค่ะ อย่างเช่นที่บ้านศูนย์ไหมหมู่สามตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเพราะขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่บ้านศูนย์ไหมกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะฝนทิ้งช่วงทำให้นาข้าวที่เพิ่งปักดำใหม่จำนวนกว่าหนึ่งร้อยไร่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวดินเริ่มแตกระแหงต้นข้าวเริ่มเหี่ยวเฉาและเริ่มตายเกษตรกรต้องเร่งสูบน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวในขณะที่น้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาแพงเกษตรกรต้องแบกรับภาระต้นทุนในการซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นถึงรายละกว่า สามพัน บาทในขณะที่บางรายต้องชะลอการปักดำไปก่อนถึงแม้ต้นกล้าจะได้อายุแล้วค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ในภาคอีสานจะต้องวางแผนในการทำการเกษตรด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องพบกับปัญหาเดียวกับชาวนาที่มุกดาหารค่ะสำหรับรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ
ส่ง